พี่
One down.
ตอนพี่อยู่พี่
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, and you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable. You're irresponsible.
Their fears.
มองไม่เห็นมองไม่เห็นฉันมองไม่เห็นดวงดาว
ระวังออฟ
ใช่ใช่ใช่โอ้โหยอุ้ยพี่เอาวอลลงกันหน่อย
Night night.
สวยครับ
Duck. Blocking sight.
แป๊บนึงนึงครับพวกกูติดน้ำแข็ง
มีอยู่ปะมีอยู่ปะ
มีมี
มาปีได้นะ
Healing you.
เข้าบี
ไปไปไป
ไวเปอร์อยู่เน็ตนะ
มีฮอตัวหนึง
เออหอตัวนึงเปิดประตู
One enemy remaining.
ฮ่ากูเกือบตายนี่ฮิวฮิวอีกกี่วิ
ยี่สิบห้า
โอเค
Bring them down.
อีฟแอบเลยอีฟ
เจ็ดวิ
ระวังแพงนะ
Where are you?
ผมตั้งแผงต้องห้ามเปิดอ่ะ
สองได้แล้ว
เอามาดูนะโอเค
รอเปล่า
ไม่อัพได้อีกเหรอเนี่ยรวยอย่างวะสวย
skill ให้หน่อย
วอลเลย
Blocking sight.
สวยครับ
วอดาววอดาวพี่ออกพี่ออกเล่นนอกเพนท็อปท็อปออกมา
เอาเลย
เฮ้ย วอลแบบไหนนะ
Poison's gone.
ออกเลย
มันแค่มันทะลุไม่ได้ก็พอเลยเว้ยไอ้หนุ่ม
ไม่ได้ดิเชีย
เลยนะ
Enemy remaining.
แพงปะ
แผ่นเนีย
อ๋อนู่นไงอยู่นู่น
อยู่ไหน
บันไดเลยเอ้ยสะพานสะพานอ่ะ
เห็นว่าบอกเลยมันมาไม่ได้เป็นไง
เต็ม
แค่มันมีรู
ราคาไงดีนะอ่าที่ห้องกูอีก back site เหมือนเดิมแน่เลยสวยไหมระวังขวาพี่
ฮอตัวหนึ่งใช้เอ่อโอพี
โอเคไอ้ยิบมาวันหน่อย
Barrier created.
สวยโอพีโลอยู่นะ อุ้ยเชี่ยติดอะไรวะเนี่ย
ร้อย
Face your fear.
พี่มึงก็ติสวนนะ ขวามา back site ครับ back site สองตัว
เฮ้ยนานอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ย
อีกตัวหนึ่ง back site ตัวหนึ่ง
มาจากนี้อ่ะ
เป็นไง mid ตัวพี่
Last player standing. One enemy
ตรงกลาง
อยู่ซ้ายมือ
นั่นแหละตรงนั้นแหละ ตายแล้ว
ครับแต่สวย
Oh, back hurts. Everyone's so heavy.
เออ Reyna ฮอ
ช่วยหลัง ร้อยสิบสี่
ก็แล้ว
เจ็ด หลังพีระมิดอ่ะ
ตายตาย
เช็ดแม่แล้วกูโลชิบหายไปวอด แม่งให้กูเม็ดเดียวเลย เนตเนตตัวนึง
มาทางกูแล้วเลยนะ
One enemy remaining.
ไปไปไปบีไปบีไปบี
อะไรไปเลย Reyna อยู่ผม วิ่งวิ่งอยู่ double door double door
มันเป็นดอ
ใช่ใช่ใช่
เข้าเลยพี่
ใหญ่ครับ
Was that their best? Embarrassing.
เฮียมันโลก แดนแดน
Welcome to my world.
กด B นะติ
Reloading.
กดเทีย สวย
I'll find you.
อ่าเศษอยู่
ขวาไม่มีขวาไม่
Bring them down.
ตายตายเตะตายเตะตายชุบได้กูชุบได้
แต่
ชุบ
ชุบได้กูชุบได้
Your duty
เฮ้ยพี่จอดเดี๋ยวนี้สแตร์สแตร์ครับ
Blocking sight.
วางแฟงแล้วใช่ไหม
วางไปแล้วลูกนึง
Reloading.
แล้วมึงเดี๋ยวกูคันแฟงฮอแบบ
Take hold. Reloading.
เฮ้ย
เฮ้ยมันเข้ามา
เสร็จ
One enemy remaining.
เสร็จ
Apologize to them, but alas.
โทษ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 
ดังเคยไม่ทันไร
สเปรย์บี บีเข้า
ไหลมามิดได้หน่อย
ได้ได้กูกูไหลมาแล้วไปเลยไปเลย
ไปแล้วใช่
ยังยังเก็บออฟอยู่ยังอยู่แถวๆนี้อยู่
Who's next?
มาแล้ว
มันรอโยรุเช็ค
เข้าพี่เข้าพี่
One down.
อุ้ยโอ้โห
จะรู้บ้านปะวัดทางบ้านหลังบ้านปะได้ยินไหม
บ้านแล้วก็ตรงนี้ตรง
ที่บ้านนะ
หมดครับ
สวยสวย
สวยสวยเก็บปืนพี่หน่อย
Part of my bigger
นี่ใจหมดเลย
อืม
ตอนพี่อยู่พี่มีปืนแหละ
พี่ขอพี่ขอ
โอ้โห
ผมว่า
ผมนะ นี่ขอวางแถบฮอแป๊บ
ไหนไหน
โอเคมาช่วยละเดี๋ยวเล่นสตาร์ฮะ อุ้ยเชี่ยวิ่งอะไรของกูน่ะ ทำไงนะโดนฝัด
Face your fear!
โอ้ยโอ้โหฮอขึ้น
One enemy remaining.
ลักกี้อ๋อลักกี้
ฮอฮอตัวท้าย
ฮอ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 ลัส
ฮอตัวท้ายฮอตัวท้าย
ไงวิ่งวางแถบฮอไงวะน้องมันไม่ทำงานอ่ะ
ผมวางนี่ดิพี่ผมไม่สามารถวางลึกได้
อยู่ได้ปะ
ต้อมอย่าง
อยู่ได้ปะ
แปดสิบแปดสิบ
ได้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 อยู่ได้อยู่ได้
รอก็ได้นะ
รอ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 มีสแกนอีก
อยู่ขวาอยู่ขวา สวย
ลักกี้เจ็ด
ลักกี้
ไหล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 มากลาง
มาแล้วมา
เอสเค
มีแบบนี้
มึง
ได้ได้
มึงยิงทะลุเข้าหัวในสมสโมกู
มุมมาหน่อยมุมมาหน่อย
เลดว่ะ
มุมมาหน่อยมุมมาหน่อย
วินโดตัววินโดตัวโยรุ
ปั๊บปั๊บโหลดรีโหลดรีโหลดสมมติ
เข้าเข้ามาเข้ามาหน่อยได้ปะ เฮียกูระแวงหมดแล้วเนี่ย
เข้าไปดี
ตายมุมมาหน่อยเฮ้ยแบ็คซ้ายแบบกระจาย
ลักกี้นะลักกี้นะ ลักกี้นะเลน่าลักกี้
เมื่อกี้อะไรบังกูไม่รู้ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
ไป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 
มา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 
ตายตายตาย
จบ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  โอ้ยมึงยิงตัวสุดท้ายเฮีย
ดาวพี่สวยเปล่า
ทุเรศ วันเล่นออฟเดนที่จะเปิดให้เพื่อน
เล่นเรื่องนาน
วันเล่นโคตรนาน
ไอ้ผมยิงแล้วยิงไม่โดนเฉย
บึ้งเบรกโอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่ ป้องกันตัว
เอ เอเอเอ นี่นะ กูไหล
ให้พี่ให้พี่ไปแล้วเรียกนะ
มาเลยพี่
ตัว
เข้าแล้วชัวร์ชัวร์มันเข้าแล้ว มันเตะสกิลเข้าแล้ว โลโลเลยนะคน
ช่วยดิอีฟช่วยเพื่อนดิ
ได้ครับได้ได้ได้
มันรอ
เพื่อนเพื่อนโลหมดแล้วน่ะ
กูเคลียร์วอลละ
เข้ามาเข้ามา
ฮิวให้อีกไปให้อีกไปให้อีกไป
Healer down.
เฮ้ย
อ๋อเชียร์ ดูไหนวะ อีกแล้วนี่หว่า ซ้ายมือพี่ ตัวตัวหนึ่งกัน
One down.
ไอ้เหี้ยแม่งเมื่อกี้เอ้า
Reyna Reyna ซ้ายล่าสุด
ซูมบักไอ้เหี้ยโอเน็ตปิง ข่วยอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายปะ นั่นแหละซ้ายซ้ายซ้ายดับเบิลดอก
กูไปเลยกู
ไอ้
ไอ้เหี้ยเน็ตกูปิงกูว่าอยู่ซูมปุ๊บปุ๊บ
เจน lucky
ช้า
เว้ยโคตรช้าแล้วแบบเพื่อนโลหมดแล้วยังอยู่บนทออยู่เลย
ไปเลย
โอเคโอเค
ก่อนเฉิดบนฮอก่อน
รอบนึงกูไลน์มีเช็คก่อน
Face your fear.
เอาละเอาละ
นี่เหรอ
อยู่ไม่ได้
Spike planted.
สวยครับมีตัวทับความเลย
เดี๋ยว
เฮียจัดเลย
หลังกูหลังกูสแปมไปดิสแปมสแปมไปเลยช่วยกันสแปมเลยอยู่ไม่ได้สวยนั่นแหละอยู่ไม่ได้หรอก
เฮ้ยหลังหลังหลังดับเบิลดอดับเบิลดอต่อหอดีกว่า
เฮ้ย ฮอ
อีปืนจับกาดีดีดีอี
เฮ้ยแม่งเอ้ยมันกระเด้ง
Save the day.
พี่ทำอะไรอ่ะ
เป้าเป้ามันเป็นเฮียอะไรอ่ะ
ทำอะไรเมื่อกี้
เอาจริงปะเอาจริงปะก็ตาลายหิวข้าวไอ้เกียเสกมีสองตัวทำไมมันไม่ตายวะยิงตัวแรกมันทำไมไม่ตาย
มามาเอครับ
เฮ้ยท็อป
เฮ้ย
เปิดกำแพงช่วยท็อปเอากำแพงลงนะท็อป
ระวัง double door นะ
ให้มึงถือ โอ พี กูอีกสักกระบอกไหม
ไม่เป็นไรเพื่อนกระบอกเดียวก็เหลือละ
เฮ้ยบีสองบีสอง
บีเหรอ
ไปแล้ววะ
เฮ้ยมันเข้าแล้วมันเข้าแล้ว
บีสองเมื่อกี้
วางแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอสองพูดผิดพูดผิดผมพูดผิด
เปอร์เปอร์อยู่หอเปอร์อยู่หอ
ขอโทษขอโทษ
เรา fake news กูอีก
อยู่หลังพีระมิดตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ตายปี
สวย
ตายตาย
พีระมิดตรงนี้ตัวหนึ่งนะ
โอเคเห็นละ นี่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 มุมนี้เลย
เตกนะแล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่งครับ เออเตกเตกอยู่นอกก็ได้
มานอก
ไอ้เหี้ยนี่อยู่ไหนอะ สวยสวย
แค่นั้นแหละจบ
จีจีไปดิจีจี
เออเดี๋ยวดิ กูลืมว่าผมอยู่เอไอ้เหี้ยกูก็ลองบีเลย หาย
พี่จู้ไปเลยจบละ
ไม่ซ้ำศพอ่ะ
Spike defused.
ไอ้เหี้ยแล้วเขาบอกว่าปีส่งตัวกูรีบกลับไปบีเลยไปเลยน้อง กูเล่น